ไอ้มุงนี่เท่าไรนี่
100,000
100,000บ่
100,000
โอ้
ต่อเพิ่น50ได้บ่
รถเท่าไรนี่
ฮะ
รถให้น้องแน่
รถเขามาก็ได้5 วันกินกาแฟ มืดแล้ว
กินกาแฟ รถอะไรจะ
ชาวอะไรให้พี่บ่ นี่ทางนี้ผู้ชาวอยู่
เอาบ่
เนี่ยผู้สาว
ให้พี่บ่
ขายพี่บ่
90อะไร
โป๊ะโป๊ะครับ
ลงทางคน
โอ้ย โอ้ทางอะไร เอาของว่าอะไร สบายดีเด้อว่าอะไรเด้อสแตลแล้วสีเมาของเวียดนี่
มาของเวียดบ่
แม่เมื่อนั้นเมาของจีนหรอวะ วันนี้สิเมาของเวียดหรอวะ
บ่มีเงิน <laughs> เงินหมดแล้ว
เงินเบิด โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาก็อยู่โรงเรียนเนาะคือเก่า ปลูกทางเสาแต๋วเพิ่นกะมาดูเครื่องซื้อน้ำเบียดบ่เอากระซ่าหม้อบาดนี่ กับทักทายสบายดีเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางผม มา ตัว มาขายของ มาเลยมาเลยเนาะเครื่องเล่ได้นี่ มา ตัว มาตัว สบายดีเด้อทางไอ้แตวเนาะ โดยเอาตัวไหนไอ้แตว
มีเงิน
เอาเงิน หมดเงินแล้ว เลยเบิ่งซื้อหรือว่าเอากาน้ำมันนะ หรือว่ากระซ้ำ โดย มาสตา มาซอยโรงเรียนบ่บัด
แม่น
เนี่ย หมอเฮงแต่กระโปะสาวแตว
มีครบหมดเลย
เนาะ เก่งแท้อันนี้ บ่นักบ่เนาะอันนี้
ละคุณคือ
มัด อันนี้อัน
แรงไม่ใช่
ซับเอง
อันนี้ของอันไม่เอาอันนี้เลยเจียวกี่อยู่
เอา เสื้อผ้า
ไอ้มุงนี่เท่าไรนี่
100,000
100,000บ่
100,000
โอ้
ต่อเพิ่น50ได้บ่
รถเท่าไรนี่
ฮะ
รถให้น้องแน่
รถเขามาก็ได้5 วันกินกาแฟ มืดแล้ว
กินกาแฟ รถอะไรจะเต็มแล้ว
95
อ๋อ 5,000 ดาวได้บ่ ดาวได้บ่ บ่ได้ ขับเป็นเหล้าปีหน้า
ใจกันเนาะ
ใจกัน
là bay năm phút 8 ở đây.
ผู้ชายอะไรให้พี่บ่ นี่ทางนี้ผู้ชายอยู่
ชาบ่ได้ใช้
À bảo.
เรื่องผู้สาวไข่
ให้พี่บ่
นี่แหละผู้สาวเนี่ย
พี่บ่
À 90 ở đây.
เนาะ เป็นยังไง
เฮ้ย
อาจจะพักไปที่พักกัน รักเนาะ
คือโมแพ้
เพื่อ
อันนี้ลมแห้ง
เอียงกับบ่อยากนั่นแน่ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ชอบในข้างมันนั่น
อืม จีนเนาะ
มันชอบไปใช้ แต่มันลุกเลย
เวียดต้องใส่หมวกเงียบ
จีนละใส่กุ๊ก
จีนใส่กุ๊กเวียดใส่หมวกเงียบ มีสาวแตว อ๋อ โป๊ะโป๊ะกันหมด
ลมกันหมด
โดย โอ้ทางอะไร เอาของว่าอะไร สบายดีเด้อว่าอะไรเด้อ สาวแตวแล้วสิเมาของเวียดนี่
Đi vào không biểnบ่
แม่เมื่อนั้นเมาของจีนหรอวะ มื้อนี้สิเมาของเวียดหรอวะ
บ่มีเงิน <laughs> เงินหมดแล้ว
เงินหมดแล้วล่ะ
แหม่
พอเหยาะกัน โอ้อย่าเด้อเนาะ
ตัวนี้ตัวงาม ดาวเด้อ
ดวงแท้นี่เนาะ
มาหน้าใจ
เบิ่งอยู่สาวแตวเจ้าผ้าเจ้าอยู่พี่จักสาวแตว
บ่ บ่มี
ผ้าเจ้าอยู่พี่จัก
บ่มี
มายังได้ใจเด้อ
กับใหญ่
ใช้กันใหญ่
ใช่หนูใหญ่บ่อะไร
เห็นน่ะ
ใหญ่คักก็ดีนี่ อืม
ดาวเด้อดาวเด้อนี่เด้อ
ต่อคิด
ไอ้บอดปีหน้ากับปีนี้แหละจ่ายมันยังบ่มีเงินเลยไปชนะไปปีหน้ามันเอาปลาไม่ตัวไม่เอา
ต่อคิดต่อคิด
มันมีเป็นเจ้ามาเมื่อหน้ากันมีกับคนใจ
ลาวบ่ได้บ่
ดาวเสือ
ได้บ่ถามบ่อยู่สาวแตวลาวได้บ่ภาษาสีลาวอันนี้ได้บ่ ลาวกะละมังนี่นะ
ลาวคนขาดคนบ่ได้ขาด
ลาวเบิดนี่ได้บ่
ถามเพิ่นว่าลาวเบิดนี่ได้อยู่บ่
ลาวทั้งรถ
เมื่อได้หาย่างเมื่อ เอ้ย
ได้
เพิ่นนี่เนาะ
โตแล้วเท่าไรน่ะ
จักเขียงห้างใส่เต็มเบิดอัน อ้าวบ่นักบ่อะไรนี่
เจือกเจือกหัวอยู่
เนาะ
หนัก
แถมยังดินทรายซ้ำเข้ามาค่ะ ส่งเวียดได้นี่ส่งเวียดเชื่อเวียดแม่นบ่อ้าย เชื่อลาวบ่ ลาวได้บ่ลาวบ่ได้บ่ ลาวบ่
แล้วมันมาให้ดาวดอก
มวยลาวเนาะ เยียบ แม่ โรงเรียนว่าซั่นแหล้ว
ว่าจะไหนเมื่อ
พี่น้อยก็เมื่อบ่ ไผเขาห่มผู้ใดสาวแต่ว่า แดดเด้เนาะ ลงมาก็มี อ๋อทางนี้ครับ พักผ่อนบ่ทางนี้ สบายดีเด้อน้ำบ่ทุกคนเนาะ โดย งัดได้กระปูออก นี่ เนาะ
เพราะว่าคนเลย
ขายยังนั่นน่ะ ของกินเอาของกินมาให้ เออให้หมูกิน เกี่ยวว่าขายของกินนะ
จะนายเอ็ด
โดย ลมบ่ดีเนาะ งัดได้ก็ เอา ไป พ่อแล้วบ่สแตม
โมโหน้ำเพิ่น
เจ้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็นเฮาเฮ็ดงามกว่านี้
ยากบ่เนี่ยลองอยู่อันหนึ่งได้บ่ ลองเนี่ย
<laughs> มือเปื้อน
ลองอยู่อันหนึ่ง สอบแต่ที่ทดสอบฝีมือลองเบิ่ง
มัน
อืม ก็ง่ายอยู่ได้เนาะ ก็บ่ยากเท่าใด อืม ของสแตเบิ่งโยงเพิ่นของเจ้าของเพิ่นน่ะ จับมาแย่งแลกกันมึงอยู่ ไปเอาขึ้นอยู่คนละเบื้องอยู่ ของเจ้าตัวนี้เนาะ
เลย
ของเพิ่น คักเป็นหยังอัน หรือว่านั่นอยู่เนาะ
อันนี้พ่อแล้วบ่นี่
พ่อแล้วบ่ ถ้าพ่อพ่อสร้างก่อนเด้อพ่อแล้วบ่ดิ
บ่เท่า พ่อแล้วบ่นี่
ถ้าบ่พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้เด้อ โดย
เงาะบ่
เงาะไว้บ่
ถ้าเบิ่งแต่จังก่อนว่า
เออ
คือสิยังเดี๋ยวเบิ่งมาหาเบิ่งเนาะเจ้าเพิ่นสิตัดไว้เนาะ
ยันมันยังมันยันแทกฮะก็เช็ดพุ่นอีก ยังคือลายเดียว
อย่างเขาสิเกาะตัวใหญ่
คันว่าบ่ลาย
มีลายใหญ่อยู่
บ่ถึกอีกแล้วหมอ
มีลายใหญ่อยู่
ลายใหญ่ สาวแต้วว่าเข้าไปเบิ่งข้างใน ไปเลาะเบิ่งข้างในก่อนเนาะ
แล้ว
สูงคักเนาะ ก็เล็กกระปุก แบบที่เราเพิ่นเฮ็ดมา ยาวคักปะเนี่ย เขาพูดมาใส่น่ะสาวแต้ว
ขอบคุณ ทาง เพิ่นซื้อมาให้
ตัว ยังอ่ะนะ เอาตัว ปั๊มอยู่นี่
ขึ้นบ่
เนาะฮะ
ขึ้นบ่สิจับกล่องให้
สิจับกล้องให้
เลย
โอ้ส่งมาทาขาดเลย ส่งขาดก็ได้บ่กล้าขึ้นเลยเนาะ อ๋อ ตัว เพิ่นใช่มีแต่วัยรุ่นเบิดบ่นี่
แม่น
บ่ได้มีอันผู้เฒ่าผู้โอเนาะนี่
มีอยู่เขาเจ้าเมื่อนำละอยากกินข้าว
เนาะบ่อยากตกบ่เนาะอันนี้
แม่เลียวนี่ลงให้กมาเลียวนู่น
โอ้ โหเนาะน้อยกัน มัดช่วยกัน ระวังเด้อเนาะผู้นั่นน่ะจำมันนี่ได้ ขึ้นสูงแน่เนาะนี่
เยอะชายตาไม่ได้เคยดังเยอะ
แต่คนเลาะไปเบิ่งนั่นต่อย
เออ
อันนี้ห้อง
หาเหล็กลวดให้เพิ่นก่อน
หาเด็กลวด
เออ
ไปซะสแตลก็จะหาเล็กลวดสแตลไหมสแตล เออสแตลจะไปหาเล็กลวดมาให้เพิ่น มาให้ทางพอซา ไว้เนาะพ่อเนาะสบายดีเด้อพ่อเด้อ โดย ไว้พอสมควรอยู่ ลุยเต็มที่เนาะอันนี้
ขอบใจขอบใจ
<laughs> ตัวสำน้อย
มาเดี๋ยวบอกมาเนี่ย บอกกับแม่น่ะ
แม่นบ่ได้แถวนี้เนาะยังโสดบ่ได้แถวนี้เนาะ
บอกอยู่ไหน
หนึ่งน้อย
เอาจะแซงเจ้าเนี่ย นี่บ่ ใช้เลยปอบเลย
หับเลยหับเลยเฮ้ย แม่นแท้นอนนี่ มีปล่องระบายอากาศด้วยเนาะ ส่องลม
นี่ได้ให้จัดแม่หรือเปล่า
ผู้น้อยผู้เล็ก ซอยกัน
ปันติตบานไม่ไหน
ปอกกินนะดักดิน
เดี๋ยวได้ไหนป่ะ
ยอมดอกกระจอก
ให้เจ้าขึ้นได้บ่สาวแตว ได้บ่เนี่ย บังสูง
ตัวสาวขึ้นอยู่
อันนี้นะ ขึ้นบ่เช้านี่ ขึ้นโอ้สูงตึบได้สาวแตวเอ้ยนี่ ลงมานี่พอแห้งนี่ โรงเรียนเลิกหรือบ่โรงเรียน เลิกเรียบร้อย ยังอยู่ ยังมาเลิกเลย นำพอสร้างมันเนาะ ยังบ่ทันฮอดเที่ยงนะพ่อเนาะ ทันฮอดเที่ยงเที่ยงนั่นก็กินข้าวเด้อนี่พักเที่ยง3 ห่อ เด็กนี่ก็ใหญ่คักดีผมมีพี่น้องเลย เด็ก10บ่สอแตวแม่นบ่
สิเมื่อเฮือนกัน ทีมงานมา
ใจมือเฮือนบ่ โดย ไปสาเนาะ โดยทางสาวแตวก็สิมือเฮือนก่อนเนาะ โอ้ย เพิ่นก็มาเยี่ยมยามโรงเรียน มาเบิ่ง มาซอยเพิ่น
เกมชอบพัน เกมชอบกระเต้น
โอ้
เรือจะเดินเวียน
บ่ร้องเช็ดล่างบ่พอล่างบ่
จิตใน
โซล่า
เฮ้ยว่ะโดนเรียกว่าออกกำลังเงียบเลย
ไต่ก็มั่นใจด้วยนะบ่ต้องย่านฮัก
สักมาทำ
เยอะอันนี้ชัดจริง
ชัดอีตีบ่วินอยู่
คือเยอะ
อาจจะไม่นำชัดมัน
<laughs> ยิ้มตัวทุกคนนี่เนาะ
เราคือชานี่นะหนู
ออกมาเบิ่งตรงนี้กัน ผู้มัดกับมัดผู้เอาขึ้นผ้าเทิงพี่แล้วก็ พี่ต่างหาก ผู้มัดอยู่ลุ่มก็ต่างหาก ระวังเด้อผู้เนาะ
ลอกไปลอกไป ลอกไป บ่ยากมีฉันให้
มาทางในก็ กุ้ย โอ้เนาะ มีแต่ผู้สาวสำน้อย กำลังห่าวหัน มัดคา <laughs> ผูกไตไปโลดพอได้
บ่ยาก โดนแข่งนะ
อ่านกินโดน กระดำดมมาเลยมาพระเจ้า
อาจจะยัง
chưa gì tặng lại.
ซอยกันคนละไม้คนละมือ
งานกู
มีสามหอก ขี้ดินนั่นขี้ได้ออกเนาะพ่อเนาะเนี่ย ขี้ดินแน่ออกปะ ขี้ดินนั่นขี้ได้ออกอยู่บ่ สูงเนาะ
หลาย ก่อน
สูงตึก ใครในข้านปูนมั่นใจเนาะ <laughs> ข้านปูนไต่กับขาไม้ยังเสียวอยู่ได้นี่
น้ำมันใหญ่เลย
แม่น น้ำใหญ่เฮา ไต่กับบ่เป็นตาย่านปานใด เดี๋ยวลงมานี่ก็มีไว้เนาะนี่แต่บ่ซ้ำเงินสแตลหรอกเนาะ เงินสแตลได้สูงกว่า เพิ่นก็ มัดเล็ก ทางนี้ก็มันเล็ก ผู้หญิงเฮ็ดเป็นเนาะแบบนี้กันเนาะ
เฮ็ดเป็นหมด
<laughs> อันนี้สิเฮ็ดหยังมันสะตุนคือสัตว์แท้ตุน หลังบ่ โอ้
ทั้งแดดทั้งลม
ทั้งแดดทั้งลม <laughs> คำบ่มีลมยังบ่แห้งเนาะ ฮ้อน คือบ่เอาเข้าไปมัดอยู่ห่มพุ้น จังอยากแข่งแดดบ่ จังอุ่นเนาะ ลงมาเบิดบ่เบิดตัวนี้บ่คน
ยัง คนมีเวียกเขาก็ไปเวียกก่อน
เวียกก่อนเนาะ โอ้ย แน่นคักก็ดีเพิ่นมัดครับ คัก เฮ็ดมัดเสานี่โอ้ย เทเสานี่คักเป็นหยังได้นี่
เทเสาดัง
เฮ็ดเสาล่าง สอดเข้าจังซี่ เล็กใส่สี่เส้นเนาะ เรียบร้อย เป็นยังเนาะ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องไงมันเนาะ ทางบ่าวตากะสิได้ขอตัว จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องท่านนี้บ่าวตากะสิได้กลับเข้ามาสบายดีสบายดี